ถัดไปเป็น สองจุดหกจุดสาม นะครับ Desiccant Cooling นะครับ Desiccant ก็คือสารดูดความชื้นนะครับ ที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวันก็เป็นสารดูดความชื้นของแข็งนะ เช่นซิลิก้าเจลนะครับ ไอตัวห่อดูดความชื้นนี่บางทีอยู่ในถุงขนมมั่ง อะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นสารดูดความชื้นชนิดเหลวมันก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นน้ำเกลือนะครับ เป็นพวกแคลเซียมคลอไรด์ แคลเซียมคลอไรด์ลิเธียมคลอไรด์ลิเธียมโบรไมด์อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้เอาสารดูดความชื้นมาทำความเย็นนี่ทำยังไงนะครับ การ desiccant cooling เนี่ยก็เป็นวงจรเปิดนะครับ ใช้ desiccant wheel กับ thermal wheel นะครับ ก็เป็นวงล้อดูดความชื้นกับวงล้อที่ใช้แลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ ก็เอามาใช้เพื่อให้ได้ผลทั้งเรื่องการทำความเย็นและก็การดูดความชื้นนะครับ อืม เอาจริงๆรูปแบบในการใช้ desiccant เนี่ยมันโหมันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ว่านี่เขายกมาให้ดูแบบหนึ่งนะครับ เป็น เป็นลูกล้อนะครับ ที่หมุนแลกเปลี่ยนความร้อนระหว่างอากาศสองกระแสนะครับ อากาศที่กำลังจะเข้ามาจากข้างนอก กับอากาศที่กำลังจะระบายทิ้งไปข้างนอกนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นระบบปรับอากาศเนี่ย หน้าที่ของมันจริงๆไม่ใช่แค่ทำความเย็นอย่างเดียวเนาะให้ตัวคอยเย็นที่ว่าเนี่ยไม่ได้ทำความเย็นอย่างเดียว แต่มันกำจัดโหลดความชื้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการของคอยเย็นเนี่ย มันอาศัยการที่ว่าตัวคอยเย็นเองมีอุณหภูมิต่ำกว่าอากาศที่วิ่งผ่าน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นแอร์ในห้องเนี่ย น้ำยาที่วิ่งในท่อเอ่อของคอยเย็นเนี่ย มันอาจจะอยู่แถวๆศูนย์ถึงห้าองศาอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อตอนที่อากาศในห้อง ยี่สิบห้า องศาวิ่งเข้าไปปะทะมันเนี่ย ความร้อนก็จะถ่ายเทจากอากาศในห้อง ยี่สิบห้า องศาเข้าไปหา ผิวคอย ห้า องศาใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะทำเขาก็เรียกเป็น cooling effect นะครับ แต่ว่าตัวผิวคอย ห้า องศาเนี่ยมันเย็นกว่าจุดน้ำค้าง อากาศในห้องทั่วๆไปที่เราอยู่เนี่ยจุดน้ำค้างมันจะอยู่ที่ สิบสี่ นะครับ แต่ว่าถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า สิบสี่ เนี่ยจะมีไอน้ำในอากาศเนี่ยมันจะควบแน่นที่ผิวคอย แล้วมันก็จะหยดลงฐานแล้วก็ไหลออกข้างนอกไปนะครับ นั่นแหละคือกลไกในการกำจัดความชื้นนะครับ ผิวเย็นทำให้เกิด cooling effect ผิวเย็นที่ต่ำกว่าจุดน้ำค้างทำให้เกิดการกำจัด latent heat หรือเรียกว่า dehumidification นะอันนี้แปลตรงตัวก็คือการกำจัดความชื้นนะครับ ทีนี้พอเป็นระบบ desiccant เนี่ย มันก็จะเอาสารดูดความชื้นเนี่ยครับมาทำหน้าที่ในการดึงความชื้นออกนะครับ ส่วน cooling ก็ให้เป็นหน้าที่ของวิธีการทำความเย็นต่างๆนะครับ จะใช้คอยล์เย็น จะใช้ evaporative cooling เดี๋ยวไปดูกันนะครับ บอกว่าตัว solar thermal นะครับ ความร้อนจากแสงอาทิตย์นะครับ หรือว่าความร้อนจากความร้อนทิ้งจากที่ไหนก็ตามเนี่ย สามารถเอามาใช้ในการไล่ความชื้นออกจากสารดูดความชื้น การก็คือสารดูดความชื้นพอมันดูดความชื้นจากอากาศ แล้วเราก็จ่ายเข้าห้องไปใช่ไหมครับ ความชื้นที่อยู่ในเนื้อของ desiccant ก็ต้องกำจัดออกนะ วิธีการกำจัดออกเนี่ย ก็เอาความชื้นเอาความร้อนมาไล่นะครับ พอเอาความร้อนใส่ใน desiccant ไอ้น้ำที่ตัวเองมันจับมันก็จะระเหยออกไปนะก็เรียกกระบวนการว่าเป็น reactivate นะครับเป็น reactivation นะครับ เป็นการกำจัดความชื้นออกจากสารดูดความชื้นนะครับไอ้ลูกล้อความร้อนเนี่ยครับ thermal wheel เนี่ยก็เป็น heat exchanger ที่หมุนมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะวางอยู่ในกระแสนะครับ วางอยู่ในกระแสอากาศลมจ่ายกับลม exhaust ที่กำลังจะทิ้งออกไปนอกห้องนะครับเพื่อจะเก็บกลับความร้อนนะครับ แล้วก็ไอตัว desiccant wheel เนี่ยไอตัววงล้อสารดูดความชื้นเนี่ย ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันนะครับทำงานคล้ายๆกัน แล้วก็เพิ่มเติมก็คือว่าใช้ทำหน้าที่ reactivate ตัว desiccant ด้วยนะครับ ก็ทำหน้าที่ไล่ความชื้นออกจาก desiccant ด้วยคำนี้ reactivate ตัวนี้บางทีใน paper อื่นๆนะเขาจะนิยมใช้คำว่า regenerate นะครับเนาะก็เป็นการไล่ความชื้นออกจาก desiccant เพื่อให้ desiccant เนี่ยมันกลับมาดูดความชื้นได้ใหม่นะครับ หลักการทำงานของวัฏจักรนี้แสดงอยู่ในรูปที่ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับ เขาบอกว่ามี number of a number of variation ก็คือโอ้มันมีหลากหลายรูปแบบเลยล่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพของอากาศภายนอกนะ ขึ้นอยู่กับ ambient air นะครับ ขึ้นอยู่กับ air change ที่ต้องการนะครับ ขึ้นอยู่กับการผลัดอากาศ การระบายอากาศที่ต้องการ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความต้องการว่าจะต้องการควบคุมความชื้นให้ต่ำสูงแค่ไหนนะครับระบบนี้เนี่ยก็ให้ประสิทธิภาพที่สูงนะครับ แต่ว่าก็ต้องการปริมาณอากาศจำนวนมากนะครับที่วิ่งผ่านนะครับ แล้วก็ มีข้อจำกัดนะในช่วงของการเดินระบบนะครับ ก็เข้าใจว่าไอ้ช่วงการเดินอ่ะ มันก็ทำงานอยู่ในช่วงแคบๆและในช่วงอุณหภูมิความชื้นควบคุมที่แคบๆนะครับไม่สามารถรับมือกับ สภาวะโหลดที่มัน หลากหลายได้เท่าไหร่นักนะครับ อันนี้ระบบนี้สามารถใช้ร่วมกับ วัฏจักรอัดไอแบบ ทั่วๆไปได้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูรูปที่ สองจุดหนึ่งสี่ ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะย้อนกลับมาอ่านคำอธิบายตรงนี้ว่า เราสกัดข้อมูลจากรูปของระบบเนี่ยได้ มากน้อยแค่ไหนนะตรงกับช่วงที่เขาอธิบาย หรือเปล่านะครับ